งั้นขออนุญาตสอบถามในมุมมองของพี่ดีกว่า
ครับ
ว่า ณ ตอนเนี้ยที่ประเทศไทยของเราเนี่ย แลดูเหมือนเป็นปัญหาจากการมีต่างด้าวเข้ามาในเมืองไทยเยอะมากๆ
ครับ
กลุ่มที่ทำให้เกิดปัญหาจริง ๆ เนี่ย มันคือกลุ่มที่มาแบบผิดกฎหมาย หรือกลุ่มที่มาแบบถูกกฎหมายแหละแต่ว่ามันมีช่องโหว่ช่องว่างของกฎหมายให้ทำผิด
ครับ อืมคำถามนี้ผมว่าดีมากเลยนะ มันเป็นอย่างนี้ ที่ที่สังเกตมาเนี่ยมาที่ที่ผ่านมาที่สังเกตมาเนี่ย
ค่ะ
คนที่เข้ามาผิดกฎหมายเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเขาจะไม่ค่อยก่อความวุ่นวาย อันนี้ผมไม่ได้สนับสนุนพวกที่เข้ามาผิดกฎหมายนะลักลอบเข้ามานะ
อืม ค่ะ
คือผมไม่สนับสนุนอยู่แล้ว แต่พวกที่มีนายจ้าง เข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย มีนายจ้างพวกนี้จะก่อความวุ่นวายมากกว่า
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าดูอย่างไอ้แก๊ง อาร์ ยู เค อ่ะ
ค่ะ
มันมีการ พอมันไปประท้วงมันเรียกขอเรียกร้องสิทธิ์โน้นสิทธิ์นี้นะ แล้วตำรวจเขาก็เชิญตัวไปพวกนี้ มันมีนายจ้าง เรียบร้อย มันมีที่แหล่งพักอาศัย มีโรงงาน มีมีที่ทำงาน มีนายจ้างเรียบร้อย เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายก็บอกว่าเอาผิดไม่ได้
อื
แต่พวกที่มันอยู่ใต้ดินน่ะ
ม
เขาเรียกว่าพวกที่เข้ามาผิดกฎหมาย มันแอบเข้ามา มาทำงานใช้แรงงาน แล้วก็ ไม่ก่อความวุ่นวาย
ก็คือจะอยู่เงียบ
มันส่วนหนึ่งแหละส่วนหนึ่งอ่ะ
ๆเพราะว่ากลัวเดือดร้อน
ใช่กลัวเดือดร้อน ก็จ่ายเงินเดือนละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเงี้ย
อ
มันก็อยู่ได้
ื ม
แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ว่าเข้ามาลักลอบเข้ามาหนีเข้ามา พวกอาชญากรอาชญากรรมพวกเนี้ย ก็ก็มี ก็เข้ามาแล้วก็มาทำงานทำงานพอพอมันเกิด เอ่อเขาเรียกว่า คนเคยมีสันดานแบบไหน พอมาถึงก็ เก็บไว้ไม่นานก็เผยสันดานนั้นออกมาอย่างเงี้ยก็
อื ม
มันก็มีทั้ง เข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มาก่ออาชญากรรม ก็มีแล้วก็มาสร้างความวุ่นวาย ก็มี แล้วก็ที่เข้ามาผิดกฎหมายมาถึงว่ามาทำงานตั้งใจตั้งหน้าตั้งตามาทำหากินมาทำงานก็มี
อืม อืม
แล้วก็หนีคดีมาก็มี อย่างเมื่อไม่นานนี้ที่ ที่คลองหลวงเนี่ย เมื่อตอนสงกรานต์เนี่ยก็มีการมีการแทงกันใช่ไหมมีการถึงแก่ชีวิตอ่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หนีเข้ามาจากประเทศพม่าตั้งแต่ปีหกหนึ่งเขาเข้ามาอยู่ได้ได้เจ็ดปี ถึงจะมาก่ออาชญากรรมที่นี่อีก
โอ้โฮ
อันนั้นเขาแหกคุกมาเลยนะ
อ๋อ โอ้
อ่าที่คลองหลวงที่ออกข่าวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อืม แสดงว่าก็คือไม่ว่าจะมาอย่างถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายเนี่ย ก็มีทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละก็เหมือนทุกที่เนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ทุกที่ครับ
ที่มีทั้งคนดีและไม่ดี
ครับ
แต่ทีเนี้ยจุดที่มันทำให้เกิดปัญหาแล้วก็เรื้อรังยาวนาน
ครับ
พี่คิดว่ามันเป็นเพราะความที่เจ้าหน้าที่ มีส่วนรู้เห็น หรือว่าไอ้ส่วนที่แบบมองเห็น มอง แล้วก็รู้แหละ แต่ก็ปล่อยปละละเลย เจ้าหน้าที่มีผลสำคัญไหมคะในเรื่องนี้?
ครับ เจ้าหน้าที่ตั้งแต่ต้นต้นน้ำเลยอ่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเจ้าหน้าที่เขาต้อง มีส่วนสำคัญอยู่แล้ว ใครเข้ามามึงลักลอบเข้ามาหรือมึงเข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่มันก็มีส่วนไอ้นี่ถูกต้องตามกฎหมายไปทางนี้ไอ้นี่ผิดกฎหมายไปทางนี้
อืม
นะครับเพราะว่าบ้านเมือง กฎหมายบ้านเราเนี่ยมันอ่อนแอไง กฎหมายเหมือนกับถ้าถ้าอ่านไปเนี่ยเหมือนกับจะเอาจริงมาก แต่พอปฏิบัติจริงๆแล้ว
อืม
ผู้ที่บังคับใช้กฎหมายอ่ะทำให้กฎหมายอ่ะอ่อนแอ ทำให้ต่างด้าวเนี่ยตรงว่ามันเหิมเกริม
อืม
แล้วก็ลักลอบเข้ามาโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าทุกคนก็มีส่วนรู้และก็ส่วนรับ รับก็คือรับผลประโยชน์กันอยู่
มีส่วนรู้ส่วนรับหมดแหละ
ณตรงนั้น
ครับ
ทีนี้ถ้าในมุมมองของพี่ พี่มองว่าใครคือเจ้าพ่อที่อยู่หลังม่านของคนที่ ดูแลในเรื่องพวกนี้ จริง ๆ แล้วคือกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐไหม หรือนายทุน หรือทั้งคู่
กลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐนั่นแหละก่อนอื่น
ค่ะ
คือเรื่องต่างด้าวนี่อันไหนไม่พ้นเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐเลย แม้ที่จะมีนายทุนเกิดเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่ ไม่เห็นด้วยมันก็ เปล่าประโยชน์ที่จะมีนายทุน
ค่ะ
มีนายทุนนายทุนก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐไอ้ตรงนี้ดูแลตรงนี้ นะครับไอ้นี่ดูแลตรงนี้ดูแลตรงนี้ได้เท่าไหร่ ผมเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้น ในขณะที่เราลงพื้นที่เนี่ย เหมือนกับจะทุกที่เลย เชื่อไหมผมเคยไปเจอคนต่างด้าว ที่ขายของอยู่หน้าป้อมตำรวจอ่ะผมถามสิว่า
ฮะ
อยู่หน้าป้อมเลยพอเดินออกมาจากป้อมก็เจอเลย
โอ้
ผมถามเจ้าหน้าที่ตำรวจผมถามว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่จ่ายเงินอ่ะเขาจะอยู่ได้อย่างไร
ค่ะ
หรือเจ้าหน้าที่เขาไม่เห็นเหรอ
อืม ค่ะ
ว่านี่มัน เป็นต่างด้าวขายของอยู่
อืม
เนี่ยที่กระทุ่มแบนเลยผมผมมีคลิปแล้วผมก็เคยออกเคยออกข่าวด้วยนะ ผมเคยไปถ่ายคลิปแล้วผมก็ออกข่าว
ค่ะ
เนี่ยที่กระทุ่มแบนเนี่ยตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยผมว่ายังอยู่อยู่เลย รอบป้อมเลยนะรอบป้อมตำรวจเลย
ขายได้อย่างไร <chuckles>
ขายได้อย่างไรผมถามนี่ว่าต่างด้าวทั้งนั้นเลยรอบป้อมเลยนะ
ค่ะ
เอา นี่นี่แผงดอกไม้นี่แผงผักนี่แผงหมู
อืม
ถ้าแผงหมูพอเปิดไอ้หน้าป้อมออกมาปั๊บเนี่ยก็จะเจอต่างด้าวขายของอยู่เลย
หรือว่าเขาใช้วิธีแบบนี้ไหมคะพี่ สมมุติว่าใบเฟิร์นเป็นเจ้าของเป็นคนไทย แต่ว่าจ้างต่างด้าวมานั่งขาย
ครับ ไอ้นั้นมันคือข้ออ้าง
<chuckles>
ทุกที่ที่เราไปพอจับเนี่ยเป็นเป็นเจ้าเอ่อ เท่าแก่ขายใครขายเท่าแก่
อืม
เออขายนายจ้างนายจ้างอยู่ไหนอ๋อพอดีนายจ้างไปตลาดไปโน่นไปนี่ จริงๆอ่ะนายจ้างไปไหนมันไอ้ต่างด้าวเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะขายของได้อยู่แล้วไง
ค่ะ
ถ้าจะขายของนายจ้างถ้าเกิดจะจ้างลูกจ้างนายจ้างต้องนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
ครับ
ถ้าจะใช้คำว่าตอนนี้ไทยเสมือนเป็นศูนย์รวมของอาชญากรรมข้ามชาติ
ครับ
ทั้งแก๊งคอลเซนเตอร์ หรือจะเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
ครับ
แล้วก็รวมถึงมาเฟียต่างด้าว
ครับ
พี่มองว่า เราใช้คำนี้ได้หรือยัง ทำไมอยู่ ๆ แบบเขามาใช้ไทยเป็นฐานทำเรื่องพวกนี้ได้
ทำไมจะใช้ไม่ได้ ใช้ได้เลยคำนี้ผมบอกว่า เอ่อถ้าก็ว่าคำว่ามาเฟีย หรือว่าฐานทัพ คำว่าเข้ามาตั้งฐานทัพเนี่ยมันก็ใช้ได้ โดยที่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วมันเป็นไปได้เหรอที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ ผมบอกว่าบางบางที่นะบางจังหวัดนะพวกนี้มันอยู่แบบเป็นแหล่งมั่วสุม บางที่ที่เราไปที่เราไปชี้เป้าจับมาแล้วอย่างขายน้ำตาลเมาเนี่ย เปิดร้านใหญ่ๆผมถามว่ามันทำได้ไง
อือฮึ
ใช่ไหม มา รับบริจาคเอาเงินเอาของรับบริจาคส่งให้กับชายแดนฝั่งโน้นผมถามมาทำได้ไง
อืม
ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นที่รับบริจาคเพื่อที่จะส่ง อาหารส่งพวกนี้ข้าวสารอาหารแห้งไปให้พวกที่ต่างด้าวที่มันกำลังทำสงครามอยู่ล่ะ
โอ้โฮ
ประเทศพม่าตอนนี้มันคือพม่าเนี่ยมันมีหลายก๊กหลายเหล่าหลายรัฐนะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาเขายิงกันนะ แล้วก็มันมีส่วนหนึ่งอ่ะมันก็มานั่งรับบริจาคมานั่งมายืนอยู่บนสะพานลอยถือกล่องรับบริจาคอยู่อ่ะพวกนี้จะเอา ของเอาเงินไปส่งให้กับกองกำลังที่กำลัง ทำสงครามอยู่กับรัฐบาลพม่า
อืม
คือรัฐพม่าเนี่ยมันก็เหมือนกับฝ่ายหนึ่งก็สนับสนุนองซานซูจี
ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็สนับสนุน สนับสนุนมินอองไลน์ใช่ไหม
ค่ะ
คนที่สนับสนุนองซานซูจีก็ต่อต้านมินองมินองไลน์ใช่ไหมพวกนี้ก็มาตั้งฐานกำลังมาตั้งกองกำลังอยู่ในประเทศไทยนี่
อืม
ถ้ามันเกิดว่าไม่นานเนี้ยเดี๋ยวคอยดูว่ามีกองกำลังจริงหรือไม่จริง
ค่ะ
วันหน้าไม่แน่ผมว่าจะได้มานั่งตรงนี้ก็ได้ว่าโอ้ยที่พี่พูดวันนั้นมันเรื่องจริงนี่ใช่ไหม น่าจะไม่กี่วันเนี้ยผมว่าน่าจะวันหน้าเนี่ยแหละ จะได้รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ว่าประเทศไทยคือแหล่งมาเฟีย แหล่ง อาชญากรรม แล้วก็แหล่งตั้งฐานทัพของพวกต่างด้าว
อื้อฮือ
อืม